H14 Ultra Plus ครับ รุ่นใหม่ไซส์ 49 mm ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ Hello Watch 3 Plus ครับ เวอร์ชันใหม่ปี 2024 ตัวนี้นะครับ ตำแหน่ง Wallpaper มากถึง 21 ตำแหน่งเลยนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้ว สามารถไปปรับเปลี่ยนได้อีกเยอะเลยครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ สไตล์เมนูเนี่ยก็มี 2 รูปแบบนะครับ ฟังก์ชันหลักๆนะครับ เพื่อนๆก็จะมีอัลบั้มรูปภาพครับ เราสามารถเอารูปที่อยู่ในตัวโทรศัพท์นะครับ มาลงไว้ที่น้องนาฬิกาได้ครับ แล้วก็เปิดดูเป็นอัลบั้มของเราได้เลยแบบนี้ แล้วก็สามารถซูมดูรูปภาพได้ด้วยนะครับ จะมีในส่วนของเพลงครับ เราสามารถเอาเพลงที่อยู่ในตัวโทรศัพท์ครับ มาลงไว้ที่ตัวนาฬิกาได้ เปิดฟังผ่านลำโพงนาฬิกาได้เลยครับ ลดเสียงเพิ่มเสียง กดเล่นกดหยุดนะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อหูฟังไร้สายฟังก็สามารถทำได้ครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวบันทึกเสียงครับ เราสามารถใช้บันทึกเสียงเหตุการณ์ในชีวิตเราที่เราอยากจะบันทึกนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดหยุดแบบนี้ครับ แล้วก็มาเปิดฟังได้เลยครับ แล้วก็เคลียร์ออกได้ทุกเมื่อที่ต้องการครับ ล่าสุดนะครับสามารถอ่านอีโมจิได้ด้วยนะครับนี่เลย ถ้าเผื่อว่าเขาส่งมาเป็นอีโมจิน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถอ่านได้แทบจะอีโมจิครบทุกตัวแล้วนะครับ แต่ยังมีบางตัวนะครับที่น้องยังไม่สามารถอ่านได้นะ เวลาที่มีคนทักมาก็เปิดดูเปิดอ่านได้เลย แล้วก็สามารถลบทิ้งเคลียร์ออกไปได้ด้วยครับ และสำหรับการโทร ถ้าเผื่อมีคนโทรเข้ามาหาเราครับนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมให้ดูเลยนะแบบนี้ครับ ผมจะรับและคุยผ่านตัวนาฬิกาเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เราอย่าลืมเร่งเสียงที่ตัวนาฬิกาและที่โทรศัพท์ด้วยนะครับผม ฮัลโหล test ครับผม
ฮัลโหล test 1 2 3 4 5
โอเค สำหรับในกรณีที่เราคุยอยู่แล้วเผื่อว่าอยากจะไปคุยธุระแบบนี้ไม่อยากให้ใครรู้เนาะ ก็กดสลับไปคุยที่โทรศัพท์เพื่อเอาหูแนบได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากสลับกลับมาอีกทีหนึ่งก็กลับมาคุยที่นาฬิกาได้อีก โดยกดตรงนั้นเลยครับผม ฮัลโหล
จ้า
ส่วนปุ่มฝั่งนี้นะครับก็คือไมค์นะครับ ถ้าเราไปกดปิดแบบนี้เขาจะไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างที่คุยถ้าต้องการให้เขาได้ยินเสียงที่เราพูดเราต้องเปิดไมค์ไว้นะ แล้วก็ถ้าคุยเสร็จก็สามารถกดวางสายได้เลย ในส่วนของโหมดกีฬานะครับ ก็จะมีเยอะเลยครับ100กว่าโหมดเลยนะครับ ก็คือสามารถเลือกที่จะเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบบันทึกกีฬานะครับ ถ้าเผื่อว่า เราใส่เล่นกีฬาแล้วเราบันทึกไว้นะครับ ก็จะสามารถย้อนดูภายหลังได้ครับ มีโหมดวัดอัตราการเต้นหัวใจครับ แล้วก็มีวัดออกซิเจนนะครับ มีในส่วนของเข็มทิศด้วยนะครับ ถัดมาครับก็จะมีแบบติดตามคุณภาพการนอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสภาพอากาศเราสามารถเปิดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ว่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับต่ำสุดสูงสุดคาดว่าจะอยู่ประมาณไหนครับ แล้วก็จะมีถัดไปอีก 5 วันให้เราได้ดูด้วยนะครับ ปฏิทินนะครับเราสามารถเปิดเข้ามาดูได้เลยครับ บอกวันที่เดือนปีแล้วก็เวลาณปัจจุบันให้ดูด้วยนะครับ ถ้าเราจะกดดูเดือนต่อไปก็กดมาทางลูกศรด้านขวาได้เลยครับ ตัวนี้นะครับก็คือเพลงอัลบั้มรูปภาพ แล้วก็ตัวบันทึกเสียงครับ มีในส่วนของการบอกพิกัดตำแหน่งครับ จังหวัดที่เราอยู่ณตอนนี้ครับ สามารถโทรเข้าโทรออกครับ รับสายพูดคุยผ่านตัวนาฬิกาได้เลย เป็นการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธไม่ต้องใส่ซิมนะครับ ซิงค์สมุดรายชื่อเบอร์โทรผู้ติดต่อได้ 500 เบอร์ครับ ใช้งานเป็นรีโมทกล้องถ่ายรูปก็ได้นะครับ มีในส่วนของการสั่งการเสียงครับ มีโหมดฝึกวัดลมหายใจนะครับ เราสามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้ครับ ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆนะครับ เอาเพลงที่อยู่ในโทรศัพท์ ลงไว้ในตัวนาฬิกาแล้ว สามารถเอาเสียงเพลงนั้นมาตั้งเป็นเสียงนาฬิกาปลุกได้ด้วยครับ ในส่วนของโหมดนาฬิกาจับเวลานะครับ อันนี้จะเป็นจับเวลาถอยหลัง แล้วก็จะมีจับเวลาเดินหน้าด้วยครับสำหรับพี่ๆผู้หญิงนะครับ สามารถไปเปิดตั้งค่าใช้งานในส่วนของรอบประจำเดือนได้ในแอปพลิเคชันครับ เครื่องคิดเลขกดบวกลบคูณหารได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจับเวลาเดินหน้าครับผม ต่อมานะครับ โหมดพลิกข้อมือแล้วหน้าจอติดได้เองอัตโนมัติครับ เราจะเปิดหรือปิดใช้งานก็ได้นะครับ จะมีในส่วนของระยะเวลาสว่างหน้าจอครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ 5 วิหรือ 10 วินะครับ แล้วให้หน้าจอดับไป แบตเตอรี่จะหมดช้าครับผม แต่ถ้าเราตั้งให้หน้าจอติดตลอดเวลา แบตเตอรี่จะหมดไวขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนเพื่อนๆต้องการใช้งานอย่างไรนะครับ เพราะมันสามารถ adapt เปลี่ยนไปมาได้ครับ เวลาต่างประเทศมีนะครับ แล้วก็จะสามารถอ่านการแจ้งเตือนต่างๆได้ และในส่วนของ Chat GPT นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ย ณ วันที่ผมอัดคลิปนะครับ ยังตอบกลับมาเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ ร้านอาหารใกล้ผม เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับ นี่ครับ น้องยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องรอให้เขาพัฒนาต่อไปก่อนนะครับ ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะมีภาษาไทยให้เราก็ได้ครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ในส่วนของหุ้นนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นหุ้นนะ การแปลภาษาครับผมก็คือ อันนี้เราสามารถเลือกได้ครับ เลือกภาษาตรงนี้นะครับ แต่ผมลองทดสอบดูหมดแล้วครับเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะเลือกภาษาอะไร ให้แปลเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับ เขาก็จะขึ้นเป็นภาษาจีน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะ สวัสดีครับ รอเขาประมวลผลสักครู่นะครับเนี่ยครับเป็นภาษาจีนครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอพัฒนาต่อไปไม่แน่ว่าในอนาคตจะมีภาษาไทยหรือไม่นะครับในส่วนของเกมนะครับอันนี้เกมที่1นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเกมเครื่องบินนะครับเกมที่2ครับ ต่อไปเกมที่3ครับผมก็จะเป็นเกมหนูแฮมสเตอร์ อันนี้ก็ไว้เล่นแก้เบื่อแก้เหงาเนาะอีกเกมหนึ่งก็จะเป็นเกมแบบว่าตัวเลขอะครับอันนี้ผมก็เล่นไม่เป็นนะ ต่อไปครับผมอันนี้จะเป็นลูกปัดนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับเกมก็จะมีประมาณนี้ครับในส่วนของการตั้งค่าครับตัวนี้นะเราสามารถเปิดปิดการแจ้งเตือนได้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าต้องการให้มีการแจ้งเตือนมาที่นาฬิกาเราต้องเปิดนะครับถ้าเราไม่เปิดมันจะไม่มีการแจ้งเตือนเนาะส่วนฟังก์ชันด้านล่างนะครับเป็นการเขย่าเพื่อรับสายการโทรครับสมมุติว่า เราอาจจะมือเลอะ มีคนโทรเข้ามาเราไม่อยากจับโทรศัพท์เนาะแต่ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้เราก็สามารถสะบัดข้อมือครับเพื่อรับสายการโทรได้เลยถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้ไว้แล้วนะครับ มีโหมดห้ามรบกวนครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของแสงสว่างหน้าจอเราสามารถปรับลดปรับเพิ่มได้ตามใจเราชอบเลยครับและอีกหนึ่งฟังก์ชันครับหน้าจอปิดนาฬิกาฟังก์ชันนี้ถ้าเปิดใช้แบตเตอรี่เราจะหมดเร็วครับ นี่ครับเขาขึ้นหมายเหตุไว้เลยเห็นไหมครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนอยากลองเปิดนะว่าเป็นยังไง ติ๊กไปที่ตัวเลขครับเขาจะพักหน้าจอแบบตัวเลขดิจิตอลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมตั้งหน้าจอดับไว้ประมาณ 10 วินาทีนะครับแต่ถ้าผมอยากให้ดับเลยผมใช้มือปิดลงไปครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพักหน้าจอให้เลยครับแต่ถ้าเผอิญว่าเราพลิกข้อมือใช่ไหมครับเขาจะดีดจากหน้าจอพักเข้าสู่หน้าจอหลัก ระบบการทำงานของโหมดหน้าจอพักเท่านี้เองแต่ถ้าทุกคนเปิดใช้นะแบตเตอรี่จะหมดไวมากเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการประหยัดแบตเตอรี่ขออนุญาตแนะนำว่าโหมดหน้าจอปิดนาฬิกาปิดไว้นะครับประหยัดแบตมากกว่าครับต่อไปขออนุญาตไล่ฟังก์ชันต่อเลยนะครับทุกคนก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าเกี่ยวกับเสียงครับเราก็ปรับได้นะแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดเงียบนะครับการควบคุมเสียงของสื่อครับสมมุติว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยถ้าเราจะดูหนังหรือฟังเพลงในโทรศัพท์นะครับเรากังวลว่าเสียงน้องจะมาดังที่ตัวนาฬิกานะครับก็คือ ฟังก์ชันนี้ทุกคนไม่ต้องเปิด เสียงจะไม่วิ่งมาดังที่นาฬิกาครับแต่ถ้าเราเปิดไว้เสียงจะวิ่งมาดังที่นาฬิกานะอันนี้เราเลือกได้ครับว่าช่วงไหนเราต้องการแบบไหนนะครับในส่วนของการสั่นเนี่ยสามารถเลือกได้ครับว่าสั่นเบาสั่นแรงนะครับก็ไม่ได้สั่นแรงอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่สั่นแบบรู้สึกครับรหัสผ่านเราตั้งได้ครับก็คือกรอกรหัสผ่านแบบ4ตัวแบบนี้ เวลาที่เรากรอกรหัสผ่านนะครับ ระวังนะว่านิ้วจะเบียด เราต้องดูด้วยนะครับว่าเรากดเลขอะไรไปเนาะ ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆกังวลว่าตั้งรหัสแล้วจะจำรหัสผ่านไม่ได้ อันนี้ผมแนะนำเลยว่าอย่าตั้งนะครับ เพราะถ้าจำรหัสผ่านไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะ พอตั้งไปเสร็จรอบแรกเขาจะให้ confirm รหัสอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องกดให้เหมือนเดิมแล้วก็กดโอเคไป ทีนี้นะครับพอเรากดออกใช่ไหม แล้วกดให้น้องนาฬิกาล็อกนะครับ เขาก็จะขึ้นแล้วนะครับ ขอรหัสผ่านแล้ว ถ้าเราลองแกล้ง random รหัสมั่วๆนะครับ เขาก็จะไม่เปิดเห็นไหมครับ แต่ถ้าสมมุติเราใส่รหัสที่ถูกต้องกับ เขาก็จะเปิดให้เราดูแบบนี้ ส่วนสมมุติว่าใครที่แบบตั้งค่ารหัสผ่านเอาไว้แล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่อยากใช้แล้วอยากเอาออกได้ไหมได้ครับ ก็เข้ามาตรงรหัสผ่านนะ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านที่ถูกต้องเพราะเราเป็นเจ้าของใช่ไหมล่ะนะครับ เราก็ต้องรู้รหัสผ่านครับ กรอกรหัสผ่านไปกดโอเค แล้วก็กดว่ารหัสผ่านเนี่ยสีเขียวเนี่ยติ๊กให้เป็นสีเทาก็คือเอาออกเรียบร้อยครับ เบอร์โทร SOS ฉุกเฉินก็สามารถใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับที่เขียนว่ามุมมองนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนสไตล์เมนูครับผม ซึ่งตัวเมนูนี้เนี่ยถ้าเราแบบอยากจะเอาฟังก์ชันไหนออกไปนะครับ เรากดค้างไว้ก่อนนะครับ จากนั้นกดแก้ไขแอปครับผม แล้วก็เลือกได้เลยครับว่าเราอยากเอาฟังก์ชันไหนออกเราก็กดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเผื่อสมมุตินะครับ เราอยากดึงกลับขึ้นมา ไปที่เครื่องหมายบวกครับ ดึงกลับมาได้ทุกเมื่อที่ต้องการเลยนะครับ ปุ่มด้านบนครับ ถ้าเรากด double click นะครับ จะเป็นการเคลียร์แอปพลิเคชันที่เราเล่นก่อนหน้านี้ครับ ส่วนปุ่มขวาล่างครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่คงเหลือแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเรากดเข้ามาแล้วเราติ๊กถูกบลูทูธระหว่างนาฬิกากับโทรศัพท์จะถูกตัดขาดกันทันทีครับ ระหว่างที่เราอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานเนี่ย นาฬิกาจะไม่มีโทรเข้าโทรออก ไม่มีแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ แต่ที่โทรศัพท์ของพวกเราครับ โทรเข้าโทรออกเหมือนเดิม แจ้งเตือนทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วถ้าเราต้องการ เอาน้องนาฬิกาเนี่ยออกจากโหมดประหยัดพลังงานล่ะ ต้องทำอย่างไรนะครับ กดตรงนี้ก่อน 1 ครั้งนะครับ เวลาปัจจุบันก็จะขึ้นมา จากนั้นกดแช่ปุ่มเดิม 3 วิครับ หน้าจอติดขึ้นมาแบบนี้ ก็หมายความว่าออกจากโหมดประหยัดพลังงานเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ส่วนบลูทูธตัวโทรกับบลูทูธตัวการแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆ จะเป็นคนละส่วนกันครับ ถ้าเราเชื่อมต่อการโทรทิ้งไว้สักพักแล้วนะครับ แล้วเราไม่ได้โทรเลย เขาจะปิดตัวเองลงอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเขาเลยนะครับ ถ้าเราจะโทรกดให้เป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็มาตรงนี้ครับ กดเบอร์ที่ต้องการจะโทรครับ แล้วก็กดโทรออกได้เลย อย่าลืมเร่งเสียงด้วยนะครับ เห็นไหมครับพอผมกดโทรที่โทรศัพท์ก็แสดงหน้าจอว่ากำลังโทรออกครับ
ขอโทษค่ะ ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก กรุณาตรวจสอบวิธี
ประมาณนี้เลยครับผม และถ้าในกรณีที่ มีคนทักเข้ามาหาเรานะครับ ก็คืออำนวยความสะดวกมากๆครับนี่ครับ มันก็จะโชว์แบบนี้เลยเห็นไหมครับทุกคน ซึ่งน้องอ่านอีโมจิได้ด้วยครับทุกคน แต่ก็ยังไม่ใช่อีโมจิครบทุกตัวนะครับ แต่ก็นับว่าอ่านอีโมจิได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดเข้าไปดูครับ เปิดเข้าไปอ่านได้นะครับ แล้วก็สามารถลบเคลียร์ทิ้งออกไปได้ด้วย อันนี้ก็สะดวกนะ เผื่อบางทีเราขับรถอยู่เราทำงานทำธุระไม่ได้จับโทรศัพท์ แต่อย่างน้อยถ้าอยู่ในระยะบลูทูธนะครับ เรายังได้อ่านว่าใครทักมาธุระอะไรด่วนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราปัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ลัดแบบนี้ ซึ่งถ้าเรากดค้างไว้ครับ ก็สามารถแก้ไข edit ได้เหมือนกันครับผม ปัดซ้ายมาขวาครับ เป็น shortcut เมนูนะครับ ขวามาซ้ายก็จะเป็นโหมดทางลัดต่างๆ ประมาณนี้ครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ผมชอบในรุ่น H14 Ultra Plus ก็คือเขาจะมีลูกเล่นที่ให้เราสามารถออกแบบหรือว่า custom นะครับ หน้าจอธีมได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกธีมนะครับ แต่ก็มีหลายธีมครับที่สามารถ custom ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ โอเค ผมขออนุญาตนะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นเข็มหรือตัวเลขอะไรแบบนี้ครับ ทุกคนก็คือแบบเพลินๆนะครับ นี่ครับ ออกแบบได้เยอะเลยครับ แล้วก็พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยครับทุกคนก็สามารถที่จะนะครับไปตั้งมาจากตัวแอปพลิเคชันได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ไซส์มันจะอยู่ที่ 49 mm นะครับ ปุ่มเนี่ยก็คือใช้งานได้ทั้งหมด 3 ปุ่มเลย เดี๋ยวผมเล่าปุ่มตรงนี้นิดนึงครับ เวลาที่เรากดเข้ามาครับก็จะเข้าโหมดทางลัด เราก็เลือกได้เลยครับ ช่วงไหนเราใช้อะไรบ่อย สมมติผมใช้เข็มทิศบ่อย ติ๊กถูกไว้ที่เข็มทิศใช่ไหมครับ ทีนี้พอผมกดเข้ามารอบครั้งต่อไปก็จะเป็นเข็มทิศครับ นะครับ ประมาณนี้เลย ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวล็อกสายครับ ทั้งบนและล่างเลยครับ นี่นะ ส่วนเวลาที่เราจะถอดสายใช่ไหมครับเพื่อนๆ ก็คือกดตัวล็อกค้างไว้ครับ จากนั้นก็สไลด์สายออกครับ ตัวนี้เขาดีตรงที่ว่าเขาสามารถนะครับใส่เคสได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสแบบนี้ ดูนะครับ ปึ๊บ หรือจะเป็นเคสเพชรนะครับเขาก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็สายเนี่ยเขาจะสามารถใส่ได้ทุกแบบเลยนะครับ ที่แบบตรงไซส์ของเขานะครับ ก็คือเคสกับสายเนี่ยเขาจะใส่ร่วมกับน้องผลไม้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ สมมุติว่าผมจะใส่เป็นสายเส้นนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสายผ้าไนลอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เคสสีนี้เข้าไป เคสสี Starlight คือใส่ได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือแบบว่าแต่งได้เลยไม่จำเจนะครับทุกคน ใครที่ชอบประมาณนี้ก็ H14 Ultra Plus นะครับ งบไม่ถึง 1 ใบเทานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้ดีไหมครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับกด Subscribe ช่องเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อเพื่อนๆเนี่ยต้องการให้ผมเนี่ยทำคลิปรีวิวนาฬิการุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้นะครับ ตัวสายชาร์จจะเป็นตัวชาร์จแบบ wireless นะครับ ทุกคนแบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ